สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ดูเกม Master อะไรวะ Master Fighter นะฮะ ก็จะอ่านว่า Master ก็ได้นะครับ จริงๆ ถ้าฟังฝรั่งพูดเขาจะอ่านว่า Mass นะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันช่างมันแล้วกันคำอ่าน ช่างมันนะ ขอให้เข้าใจตรงกันก็พอนะครับ แมเรื่อง Master เลยกัน <laughs> Master Fighter ก็จะเป็นเกมของค่าย Winner นะครับ แต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะ จะเป็นออกแนวแบบเกมอินเตอร์นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะบู๊ น่าจะใช้คำว่า Action นะ Action RPG ได้นะครับ ก็มันบู๊ล้างผลาญเลยแหละ <laughs> มีอาชีพเป็นเรื่องสามอาชีพนะครับที่ผมเห็น ก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันเลยก็แล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ส่วนตัวผมเล่นไปแล้วนะครับเลเวล25 มั้งประมาณนี้จำไม่ได้นะครับ ก็ตัวเกมจะค่อนข้างเล่นได้อย่างไหลลื่น เล่นไปได้ยันเลเวล 22 นะครับ พอเริ่มเลเวล 22 จะเริ่มขึ้นช้านะครับ ก็ต้องอาศัย quest ประจำวันลง dungeon เข้าร่วมอีเวนต์นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูเกมกันเลยว่าเป็นยังไง เบื้องต้นผมขอลองเล่นดูก่อนนะฮะ ก็ มีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือก 2 เซิร์ฟนะครับ ก็คือPDT นี่ผม Pacific Time เปล่าไม่รู้นะ แล้วก็ Chaos นี่คือ Southeast Asia นะฮะ ก็เลือก Southeast Asia ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็Account Password ต้อง register ก่อนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านพวกท่านเลยนะครับจะ register ว่าอะไรนะครับ ก็จะใช้ Account นี้แหละในการย้ายเครื่องไปเล่นเครื่องอื่น หรือจะล็อกอินด้วย Facebook ก็ได้นะใคร อยากเล่นเครื่องอื่นนะครับ โอเค ขอผมล็อกอินสมัครแล้วก็ล็อกอินแป๊บหนึ่ง ก็มาแล้วนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกเท้าความไปว่ามีทั้งหมด3อาชีพให้เลือกID หลักที่ผมเล่นคือเล่น Wizard นะครับ เดี๋ยวผมไปลองอาชีพอื่นให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเบื้องต้นก่อน แล้วก็จะตัดฉากไว้ที่ตัวละครหลักผมเลยที่เลเวล22ครับ เพราะว่าใช้เวลาสักระยะหนึ่งเหมือนกันกว่าจะเลเวล22นะครับ แล้วระบบมันก็เปิดมาค่อนข้างเยอะแล้ว ผมก็เลยขอกระโดดข้ามไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเล่นช่วงแรกให้ดูก่อน เล่นอะไรดีเนี่ย ระหว่าง Assassin กับ Swordsman นะครับดูตัวละครก่อนนะ ก็เล่นใน BlueStacks จะกระตุกเล็กน้อยนะครับ ไม่เหมือนใน มือถือจะไม่กระตุกเลยนะไหลลื่นมากนะ เอา นักดาบแล้วกันนะ ตั้งชื่อก่อน Shorty โช ใช้ตัว S ได้ป่ะไม่รู้นะครับ เพราะว่าถ้าแบบเกมค่อนข้างดังนี่ผมตั้งไม่ได้ทีไม่ทันฝรั่งอ่ะฝรั่งก็ชอบตั้งชื่อนี้ โอเคนะฮะ นี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ก็เนี่ยครับ เราสามารถที่จะ ควบคุม นะเป็นอย่างนี้เลยคือเกม Action นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้คีย์บอร์ดดูก่อนนะ ใช้ไม่ได้นะฮะ เพราะนั้นก็ดูผมเล่นกากๆไปแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วมากับคือเรามากับอันนี้เป็นระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่อันนี้มันเหมือนกับเป็นช่วง tutorial มันก็เลยมีสัตว์เลี้ยงมาให้เราเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ <laughs> ไม่ทันทำอะไรเลย สัตว์เลี้ยงเราโหดมากนะฮะ Justice shall be served นี่ก็เนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบเนี้ยฮะ เป็นแนวการ์ตูนเลยนะครับ ก็จะมีระบบเดิน quest อัตโนมัตินะครับ นะแล้วก็มีระบบของแล้วก็มีพวกสัตว์เลี้ยงนะฮะ มีระบบสกง skill เต็มไปหมดครับ เกมนี้ก็คือจะ แนวแบบ MMORPG เลยก็ว่าได้มั้งเนี่ย <laughs> คือมันแนว Action RPG แหละ แต่ว่ามันผสม MMO ไปด้วย ถามว่า MMO ยังไง คืออย่างนี้ครับ คือเราเล่นออนไลน์เล่นกับคนอื่นนะครับ พอดีผมปรับเมนูให้ปิดคนอื่นไว้ เพราะว่า lag มากเลยใน BlueStacks เลยปิดไว้นะฮะ สังเกตนะจะมีหลายระบบมากเลยนะครับ เดี๋ยวทำตาม quest ไปก่อนแล้วกันนะครับ มันก็จะมีระบบ auto quest ให้อยู่ที่บนขวานะครับ กดปุ๊บมันก็จะวิ่งไปที่ quest ให้อัตโนมัตินะฮะ แล้วก็ถ้าเห็นอะไรเรืองแสงนั่นแสดงว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่ กดเข้าไปดูได้นะ เนี่ยระบบเมลเนี้ย ได้ของครับ กด get all ได้เลยครับ เพื่อเอาของทุกอย่างนะฮะ เขาจะแจกของมานี่ ก็อ๋อไม่ใช่ของครับ อันนี้มันเป็นข่าวสารนะครับ โอ้แย่จริง พอละ แล้วก็ reward นะครับ ได้รางวัลมา นี่ก็คือ login ประจำวันนั่นเองนะครับ Receive มานะครับ มีระบบลอตเตอรี่ด้วย แต่มันจะบอกว่า Open เมื่อเลเวลเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ยังเขียนผิดอยู่เลยนะครับ <laughs> มี invitation code ด้วยนะครับ นี่คือจะเป็นโค้ดของเรานะครับ แล้วก็มีโค้ด gift นะฮะอันนี้ต้องไปดูที่แฟนเพจของเขานะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะ นี่คือ invitation code นะครับ ใส่ที่ไหนนี่ครับ type code นะฮะ ก็เดี๋ยว ID ของผม ก็ไว้ที่นี่ก็แล้วกันเนอะจะได้ของทั้งสองฝ่ายใครที่ไม่มีเพื่อนก็ add ID ผมมาแล้วกันนะฮะ <laughs> ขอบคุณล่วงหน้าเลย ถ้าใครมีเพื่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือจะหาเพื่อนก็เนี่ยฮะอย่างที่ผมบอก ไปที่ตัว invite นะครับ มันก็จะมีโค้ดบอกตรงนี้นะครับ นี่ไม่ใช่ ID หลักผมนะครับ ไม่ต้อง add อันนี้นะ <laughs> โอเคไปนะ แล้วก็มีระบบ assistant ด้วย อันนี้จะเป็นระบบสอนเกมนั่นเองนะครับ อยากจะรู้อะไรก็เข้ามาอ่านได้ แต่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะฮะ โอเค ลุยนะ ลุยลุยลุย ก็จะเป็นลักษณะเป็น dungeon นี้ครับ Advice นี่หมายความว่าพลังโจมตีของเราควรที่จะเกิน คือมันจะเหมือนเกมบนเว็บที่จะมีบอกว่าตัวละครเรา power เท่าไหร่อ่ะ ความแข็งแกร่งของทีมนะอันนี้ก็จะมีเหมือนกับบอกว่าต้องเกินเท่านี้นะ ซึ่งถ้ามันไม่เกินเนี่ยมันจะเป็นสีแดง บอกชัดเจนเลยว่าเราไม่ควรลงนะ อันนี้ตามเนื้อเรื่องไปครับ มี fight กับ sweep sweep นี่ใช้ในกรณีที่เราชนะไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ sweep คือมันจะสู้อัตโนมัติ แล้วแบบมันจะไม่ตัดเข้าไปในฉากต่อสู้แล้วก็มี bot ไม่ใช่นะ คือกดปุ๊บมันผ่านเลยประมาณนั้นแหละ <laughs> โอเคนะครับ ก็ลุยนะฮะ ตอนนี้เรามีสปิริต200นะเต็มนะฮะ สามารถกด auto fight ได้นะครับ ผมควรจะกด auto fight เพราะว่าเล่นใน BlueStacks ผมไม่ไหวนะฮะ ถึงแม้ว่า auto fight จะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับ เวลาศัตรูเดี๋ยวเราเล่นไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยศัตรูมันจะมีปล่อยเวท มียิงธนู ถ้าเกิดเราใช้ auto เนี่ย มันจะไม่หลบ มันจะเดินหวดเดินหวดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้ามีเวลาเล่นเองดีที่สุด ดีที่สุดนะฮะ เพราะว่าเราจะฉลาดกว่า bot เยอะนะฮะ โอเค เรียบร้อย นักดาบก็ผมไม่ค่อยถนัดนะ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยนั่งเล่นนักเวทให้ดูทีหลังเนาะ นี่นะครับ ลักษณะการเล่นก็จะเป็นแบบนี้ฮะมันก็จะค่อยๆสอนขึ้นมาเรื่อยๆเปิดเขาเรียกว่าอะไรเปิดระบบขึ้นมาเรื่อยๆนะเนี่ยพอเราได้ของมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีสอนเพิ่มเข้ามานะว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะมีบอกตอนนี้ skill เปิดแล้วนะครับก็สามารถ up skill ได้นะฮะตัวละครจะมีทั้งหมด6 skill พร้อมท่าไม้ตายท่าไม้ตายนี่รู้สึกจะเหมือนกันทุกคนเลยมั้งเนี่ยเพราะว่านักเวทผมก็เป็นท่านี้นะฮะ โอเคนะครับลองดู Crack Slash นะครับแล้วก็เวลาเรียนเนี่ยพยายามดูดีๆเพราะว่าเราสามารถใส่ skill ได้แค่4อันนะครับพยายามลองใช้ดูนะอันไหนที่คิดว่าใช้ work ใช้บ่อยก็ up ขึ้นไปเรื่อยๆอันไหนที่คิดว่าไม่ค่อยได้ใช้ก็รอดู skill ที่5กับ6เพราะว่า4 skill เนี่ยมันจะได้ตอนเลเวล จำไม่ได้ฮะแต่ถ้าไม้ตายเวล25ซึ่งตัววิสาผมยังไม่ได้เลย <laughs> โอเคก็จะมีเรื่อง passive skill ด้วยนะครับไอเห็นในสัญลักษณ์นี้ไหมที่เป็นกางเขนอันนี้คือ ได้มา ลง dungeon ก็ได้ทำ quest ประจำวันก็ได้คือได้ง่ายมากอันเนี้ยเอาไว้อัพ passive นะครับ แล้วกิลก็จะมี skill ของกิลด้วยซึ่งผมยังไม่มี นะก็จะมีลักษณะนี้ฮะการเล่นเดี๋ยวลองไปลุยต่ออีกเอ้ยเมื่อกี้ได้ของมาเดี๋ยวผมลองไปใส่ก่อนนะครับนี่ก็จะได้ของมาอีกแล้วนะ ใส่ของที่ไหนวะกดที่ตัวละครนะฮะก็จะเปิดนี่ของเขิงมาเต็มไปหมดเลยอ๋อมัน auto ใส่นะครับช่วงแรก <laughs> แล้วก็มีไข่ด้วยนะฮะไข่นี่จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับก็เปิดแล้วจะมีโอกาสสุ่มได้ตัวนู้นตัวนี้นะฮะก็ ไข่จะมีทั้งหมด4สีสีเขียวที่จะเปิดได้เลเวล7สีฟ้าก็เลเวล7มั้งสีม่วงต้องเลเวล24แล้วก็มีอีกสีหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าสีอะไร ก็พยายามดูนะมีของแจกเยอะแยะครับนี่เดี๋ยวลองไปลองดูอีกสักด่านหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่านักดาบ skill โจมตีเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะตัดฉากไว้ที่ตัววิสาผมเลยแล้วก็มาดูระบบ กันนะครับจะได้ไม่เสียเวลามาก <laughs> ส่วนสำหรับเพื่อนๆที่อยากดู Assassin ก็ขออภัยแล้วกันนะเพราะว่าเราต้องการประหยัดเวลาของคลิปนะฮะ โอเคนะฮะลองดูนะฮะ skill มันจะ auto ใช้ skill เองนะอ๋อเห็นแล้ว เดี๋ยวนักดาบเนี่ยเล่นไปสักพักมีดาบทองเลยนะเพราะว่าผมไป PVP แล้วเจอนักดาบคือเกมนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ PVP สู้ใครไม่ได้เลยถึงแม้ว่าฝ่ายศัตรูจะอ่อนกว่าเราอ่อนจะทั้งเลเวลอ่อนจะทั้ง เขาเรียกว่าอะไรอะ ความแข็งแกร่งอะตัวเลขของความแข็งแกร่งมันคือมันอ่อนกว่าเราหมดแต่มันชนะเราก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ดูแบบนักดาบก็โอเคสำหรับคนที่ชอบบู๊นะ เรียบร้อยเดี๋ยวเล่นไปสักพักเดี๋ยวมันจะเริ่มมีบอสตัวใหญ่ๆ ตีมันแล้วมันไม่ค่อยชะงักอะไรเงี้ยนะ <laughs> โอเค max combo ครับโดนโจมตี2นะ ก็ถามว่าทำไงให้ได้5ดาวเต็มคือเล่นไปเรื่อยๆแหละมันก็5ดาวเต็มเองไม่จำเป็นต้อง ซีเรียสคือจะได้5ดาวหรือไม่5ดาวเนี่ยคือมันอยู่ที่เวลาที่เราจบครับยิ่งจบได้ไวนะดาวก็จะยิ่งเยอะนะฮะแล้วก็พยายามอย่าโดนตีบ่อยเท่านั้นเองนะฮะโอเคก็ มีระบบไออัปเกรดมาพอดีเลยนะครับ equip แล้วก็อัปเกรดนะครับก็คือไอระบบ equip เนี่ยมันทำได้หลายอย่างทั้งอัปเกรด ทั้งนู่นนั่นผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวนี้คืออะไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันแล้วกันนะฮะการอัปเกรดก็เนี่ยฮะ ใช้เงิน 300 นะครับ แล้วก็ใช้มากขึ้นเรื่อยๆ และการอัปเกรดนี่ผมยังไม่เห็นล้มเหลวนะ แต่เวลาอัปเกรดเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบ แบบหนึ่งคือ EXP จะเพิ่มทีละ10นะครับ อีกแบบหนึ่งคือติด critical ติด critical นี่คือจะ level up เลย ไม่สนจะไม่ได้10อ่ะ คือเหลืออีกเท่าไหร่มันก็จะ level up เลย นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตีธรรมดาก็จะเพิ่มทีละ10แล้วก็อาวุธมันก็จะมี rank ของมันด้วย อย่างอาวุธเบื้องต้นของเราเนี่ยเต็มที่แค่บวก3นะครับ ต้อง เลเวลของอาวุธต้องเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่สีเขียวนะครับ มีสีฟ้า มีสีม่วงด้วย โอเคนะฮะ นี่ก็จะเป็นระบบการตีบวกนะครับ Strength นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวผมขอตัดฉากไปที่ตัว wizard แล้วกันนะฮะ รอสักครู่ครับ แล้วก็มาแล้วนะครับ ตัว wizard ของผมนะฮะ ก็ มาดูอย่างอื่นที่เหลือกันเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าระบบจะเยอะกว่าตัว อีกตัวหนึ่งค่อนข้างเยอะมาเรียงทีละอันแล้วกัน เอาอันไหนดีอ่ะ อันบนแล้วกันนะฮะ ก็จะมีที่เมื่อกี้ที่ไม่มีคือ Entertain Entertain คือมันจะเป็นของรางวัลนะที่แจกเราฟรีๆอย่างเงี้ย Treasure นะฮะ ก็วันหนึ่งจะเปิดได้3ครั้งนะครับ เข้าใจว่าถ้าเป็น VIP ก็น่าจะมากกว่านี้นะฮะ อันนี้ก็คือจะเปิดแล้วได้เงินนะครับ แล้วก็จะมีการสุ่ม นี่อันนี้ที่ผมบอกว่า มากกว่าสีม่วงเมื่อกี้ที่ผมจำไม่ได้คือสีแดงนะฮะ สีชมพู ก็มันจะแจก นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยจะแจกทุกกี่นาทีไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนทุก10นาทีนะครับ นี่อันนี้ก็เปิดปุ๊บมีโอกาสได้ของดีๆนะครับ แล้วก็อันนี้ senior นี่รู้สึก3วันจะฟรีอันนึงนะครับลองดูที่ได้อะไร อ๋อ2วันนะฮะอ้าวได้เศษอะไรเนี่ย Congratulations winning jar flag อะไรเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เปิดดูที่ กระเป๋าอยู่ไหนอ๋อกดที่ตัวละครได้เลยครับ <laughs> ก็เมื่อกี้ได้สีม่วงมานะครับ เปิดเลยแล้วกันโชะ ได้วิชมาระดับสีม่วงนะครับ นี่คือเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ระบบสัตว์เลี้ยงได้จากการเปิดไข่นะฮะ เดี๋ยวผมค่อยพามาดูแล้วกันนะฮะเอา จะเปิดอีกอันหนึ่งก่อนเวล24แล้วครับ อันนี้นี่มันแจกมาเลเวล24เนี่ยTimber Wolf อันนี้คือได้ตัวแบบดีเลยนะครับ สังเกตนะครับ ไข่สีเขียวได้อย่างง่ายเลยนะครับ แล้วก็พยายามอย่าเปิดเยอะมากนะครับ เปิดแค่พอประมาณนะครับ เปิดแล้วมันจะมีระบบอีกอันนึงเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ ระบบ Atlas Atlas คือจะเป็นสมุดคู่มือที่เอาไว้ดูว่าเราเคยได้ตัวละครโทษทีได้สัตว์ตัวไหนมาบ้างนะครับ อย่างถ้าเกิดเราได้สัตว์มาเนี่ย มันจะมีสี มันจะมีอย่างนี้บอกครับ คือให้เราไปรับรางวัลพูดง่ายๆคือเราต้องสะสม เขาเรียกว่าอะไรสะสมสัตว์เลี้ยงให้ครบนะครับ มันจะมีทั้งหมด3ระดับคือเขียวฟ้าแล้วก็ม่วงนะฮะ เขียวฟ้าแล้วก็ม่วงนะครับ ก็ แต่ละตัวจะมี3สี ถ้าเราได้สีเขียวก็กดรับของสีเขียวได้ ได้สีฟ้าก็รับได้ สีม่วงก็รับได้ เพราะนั้นก็แนะนำให้เปิดจนกว่าจะครบก็แล้วกัน <laughs> อย่างตัววิชเนี่ยผมมีครบ3สีแล้ว จะได้รับโบนัสด้านล่างด้วยนะฮะ ก็คือสามารถที่จะเก็บของได้ด้วย และมันบอกด้วยนะว่าทำยังไงถึงจะได้ตัวนี้นะครับ ก็ pet camp ก็คือเปิดไข่แหละ โอเค แล้วก็เพชรจะมี 3 ระดับแบบนี้คือระดับด็อกดอยฮะระดับธรรมดา มีระดับ elite ด้วยนะครับ นี่ก็คือเป็น monster หายากเป็นพวก mini boss นะ ผมมีอยู่ตัวเดียวคือ Giant Hornet นะฮะ ก็สังเกตจะเริ่มที่ blue นะครับ แล้วก็ purple แล้วก็ pink เท่านั้นไม่พอครับ มีระดับบอสด้วยนะครับบอสนี่เริ่มที่ purple นะม่วงนะครับ pink แล้วก็จบที่สีทองนะฮะ นี่คือพวกบอสนั่นเอง โอกาสได้ก็ไม่รู้ฮะ <laughs> ไม่รู้จริงๆว่ามีโอกาสได้ได้ยังไงนะฮะ โอเค ถึงแม้ผมจะมีสีม่วง ผมก็ยังไม่ใช้นะ ผมใช้ตัวนี้ โอเคนะฮะไหนๆพูดถึงระบบสัตว์เลี้ยงแล้วนะฮะ ก็ด้านข้างๆครับมีเพชรอยู่นะครับ เพชรนี่จะไว้จัดการเกี่ยวกับตัวสัตว์เลี้ยงครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้เป็นตัวละครที่เรามีทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าเกิดจะเปลี่ยนตัวคลิกปุ๊บแล้วก็กด Join Battle ได้เลยนะ มันก็จะเข้าสู่การต่อสู้นะครับ ก็คือไอ้เมื่อกี้ที่ผมใช้คือใช้ผึ้งใช่ไหมถ้าอยากใช้ตัวอื่นก็ไปคลิกตัวอื่นแล้วก็มากด Join Battle เท่านั้นเอง เคลียร์คือน่าจะเป็นการทิ้งนะครับ เดี๋ยวลองทิ้งดู use one blessing random generate new goal อ๋อเปล่ามันจะสุ่ม stat ใหม่ โอเค swallow คืออัปเกรดนะครับ ก็เนี่ยผมเอาตัวหลักของผมมาอัปเกรดแล้วกัน เพราะว่าบางทีเราเปิดไข่เนี่ย แล้วมันได้มาเยอะเกินก็ต้องเคลียร์ไปบ้างนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นมันแบบ คือเท่าที่ผมเห็นมันไม่มี limit นะ ผมมีสัตว์สีเขียวประมาณ 50 กว่าตัวแล้วที่ผมเปิดไป อัปเกรดได้เลยนะฮะ โชว์ใช้ตังค์7,200นะครับ นี่แล้วก็ level up ไหม up เท่าไหร่เอ่ย เลเวลไม่ up นะครับ แต่ดาว up <laughs> 2ดาวแล้วรู้สึกตังค์ไม่มี อ๋อ โทษทีกดผิดครับ ต้องกดข้างๆฮะ1 2 3 4 5เอาอีกที เอ้ย อีกตัว อีกตัว 6ตังค์8,400ครับ กดไป โชว์แหมก็เลเวล20แล้วนะครับ โอเค combine นี่ เดี๋ยวลองดูก่อน ผมไม่รู้ว่า combine ยังไง มันน่าจะเอาตัวเดียวกันมาผสมกันได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่นะครับ เพื่อเอาตัวเดียวกันมาผสมกันเนี่ย มันก็จะได้เหมือนเกมการ์ดอ่ะ มันจะเพิ่ม limit ของตัวละคร อย่างเช่นตัวนี้เลือดตัน 20 ก็จะเพิ่มไปอีกหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะใช้เงินค่อนข้างเยอะแสนเดียวเนี่ย ผมมีตังค์370,000ผมยังไม่เอาดีกว่า แล้วก็เมื่อเราเลเวลสูงขึ้นเนี่ย เราจะมี fairy โผล่มาด้วยนะ ช่วย support ซึ่งผมยังไม่25นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นระบบเพชรกับ Atlas นะครับ ที่เกี่ยวข้องกันนะครับ อ่ะ มีอะไรอีกหน้าที่เกี่ยวข้องกัน อ่ะ skill ไหนๆที่เมื่อกี้พามาแล้ว skill ก็จะมี passive ด้วยนะฮะ นี่สัญลักษณ์ถ้าน่าจะจำไม่ผิดคือทุกตัวเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือทุกตัวจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ก็ชั่งใจเอาดูแล้วกันว่าจะอัพอะไรนะฮะก็ใช้ไอเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ผมเน้นเรื่องแม่นกับ INT ไว้ก่อน เพราะว่า INT เนี่ยเป็นของสายชีวิศาสตร์นะฮะกิลผมไม่มีเหมือนเดิมฮะ <laughs> ไม่สนใจ equip นะฮะ ก็เมื่อกี้ตีบวกไปแล้วเนาะแล้วก็มาดูอัปเกรดบ้างฮะนี่อัปเกรดต้องเป็นสีม่วงขึ้นไปอัปเกรดได้ครับ แย่จังเลย combine ก็มันจะเป็นวัตถุดิบครับ ก็หา combine พวกเนี้ย วัตถุดิบพวกนี้จะไว้ใช้ในการ ก็ combine แหละ <laughs> พูดไม่ถูก ก็คือการผสมของนั่นเองนะแต่ integrate ใกล้แล้วเวล25นะ embed นะ embed ไม่รู้ว่าคืออะไรแฮะอ่ะเดี๋ยวค่อยมาลองกันแล้วกัน อุปกรณ์ไม่ค่อยมีด้วย นอกจาก Entertain แล้วก็โซนนี้ผมไปหมดแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ ก็จะมีระบบ PVP ด้วยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดู PVP PVP ก็มี 2 แบบครับ คือเนี่ย อันนี้จะคล้ายๆกับว่าสู้กับคนจริงๆอ่ะ อันซ้ายนี่คือเป็น arena คือสู้ไต่อันดับไปเรื่อยๆเลเวลอันดับยิ่งสูงยิ่งได้แต้มเยอะเนี่ย อย่างตอนนี้เราก็มี ของนะครับให้รับนะครับ ทุกวันนะ reset ทุกวันตอน3 ทุ่ม เพราะนั้นพยายามไต่ rank ขึ้นไปสูงๆมันจะได้ของประจำวันเยอะนะฮะ ลักษณะการ PVP ก็ไม่มีระบบ auto นะครับ สู้สู้กับเขาเลยอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูสักคนหนึ่งแล้วกันนะฮะวันหนึ่งสู้ได้10ครั้งนะครับ ต้องควบคุมเองนะ ไม่มีอ๋อมี auto fight ด้วยเหรอเอากดเลยอ่ะ แล้วก็ใช้ไม้ตายแล้วครับนี่ฮะ ดูสัตว์เลี้ยงผมนะครับ เลือด50,000ก็ยังสู้ไอ้นี่ไม่ได้นะ โอ้โหโอ้โหดอทโอ้ยโอ้ยโอ้ย จะตายแล้วอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหร่วงครับ ถึงได้บอกไงว่า ถึงแม้ว่าคู่ต่อสู้จะอ่อนกว่า เราก็สู้ไม่ได้อยู่ดี ไม่รู้เพราะอะไร โอเคออกออกออกแค้นแค้น ก็ระบบPVP จะเกี่ยวข้องกับไอ้นี่ครับ Constel นะฮะ Constel ขอเรียกสั้นๆมันคืออะไรไม่รู้ Constel นี่คือจะเป็นระบบดวงดาวนะครับ เวลาอัปเกรดก็จะเพิ่มBasic Status ให้กับตัวเรานะครับไอ้นี้ผมก็เนี่ยไต่ระดับมาเรื่อยๆแล้วนี่ ก็มีโอกาส fail ด้วยนะ ไม่ทันไร fail เลยนะ ก็มีโอกาส fail ด้วยใช้อัปเกรดครั้งละ100นะครับ แต้มที่ได้จากไหนก็ได้จากการ PVP เท่านั้นนะฮะไม่มีทางอื่นนะครับ เพราะนั้น PVP ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะก็ได้เรื่องของไอ การทำระบบดวงดาวด้วยนะเพื่อจะให้ stat เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคนะฮะก็ mission นี่คือ quest นะอันนี้ไปแล้วนะ เมื่อเราเลเวลสูงขึ้นจะมี quest ประจำวันนะเนี่ยอันนี้ผมผ่าน quest ประจำวันแล้ว ก็จะมี quest ประจำวันมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะ give up เพื่อจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ หรือว่าจะ ไม่ใช่มันไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยพอเรากด give up แล้วมันหายไปเลยอ่ะเหมือนกับเราไม่ทำอ่ะวันหนึ่งจะทำได้หมด10ครั้งนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกตั้งแต่เลเวล22ขึ้นมาเริ่มยากนะเริ่มเวลยากต้องอาศัย quest ประจำวันกับลง dungeon อย่างอื่นโอเค PVP ไปแล้ว Activity ก็จะเป็นกิจกรรมประจำวันนะฮะตอนนี้เพชร เข้าร่วมเพชรได้ครับเข้าเลยฮะ คือมันต้องมาดูอ่ะมันจะมีเวลาบอกอยู่อ้าว <laughs> อะไรเนี่ยอ๋อมันเหมือนกับว่าเป็นระบบเสี่ยงดวงอ่ะถ้าใครเคยดู ใครเคยเล่นแอตแลนติก้ามันจะมีระบบเสี่ยงดวงอย่างเงี้ยมันจะเป็นทหารสู้กันเองแล้วก็เสี่ยงดวงว่าใครชนะนะครับอันนี้ก็ดูจากสภาพแล้วครับไอ้นี่มวยหนักสุดแล้วครับคนลงไปเยอะมากลงตามเขาแล้วกันโอ้โหตังค์ไม่พอครับ <laughs> 500K อย่างต่ำเป็นระบบการพนันนั่นเองนะฮะ ก็ activity มีหลายอย่างมีตีบอสเนี่ยเห็นไหม มี co-op สู้กับ friend ด้วยแต่ว่าต้องเลเวล30นะฮะ ก็ลองมาดูรายละเอียดกันละกันนะครับ คลิปนี้จะเบื้องต้นเฉยๆและ Blaze มาดู Blaze Blaze อันนี้ก็คือคล้ายๆกับหลายๆเกมคือ จะเพิ่ม energy ให้นะครับ ช่วงตอนเที่ยงกับ6โมงเย็นนะฮะ Training อันนี้ Training ก็จะมีหลายแบบนะครับ เป็น คล้ายๆกับ dungeon เสริมของตัวละครเรานะครับ มาดูทีละอันแล้วกัน มาดูอันแรกฮะ Elite Dungeon นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ใน dungeon ที่พิเศษนะครับ สังเกตนะฮะว่าใช้ แต้มเยอะมาก แล้วการเข้ามาในนี้ก็คือจะได้ของดีด้วยนะฮะ มันจะค่อยๆเปิดมาหลังจากที่เราสู้กับบอส ผ่านไปทีละ step step มันก็จะค่อยๆเปิดมาเรื่อยๆ แต่ว่า สังเกตนะครับ ผมไหวแค่2อันเท่านั้นเองเอาลองอันนี้เลยแล้วกันนะ เนี่ยเขาจะบอกเลยมีโอกาส drop อะไรบ้างนะฮะ ก็ของม่วงของอะไรทั้งนั้นเลย ของฟ้าขึ้นไปฮะจัดเลยนะครับ วันหนึ่งจะลงได้3ครั้งมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ จะเสีย energy ด้วยนะฮะ แล้วก็ศัตรูจะเก่งกว่าด้าน dungeon ธรรมดามาก สังเกตใน BlueStacks กระตุกเลยฮะ เดี๋ยวผมขอตัดฉากไปเลยแล้วกันนะ เพราะให้ท่านผู้ชมดูกระตุกกระตุกอย่างนี้คงไม่ work นะฮะ เดี๋ยวตัดไปตอนสู้กับบอสเลยแล้วกัน เอาละครับ แล้วก็ถึงบอสแล้วครับ สังเกตกระตุกหนักเลยครับ <laughs> คือหมาต้องน้อยกว่านี้ คือในมือถือไม่กระตุกนะฮะ เป็นที่ BlueStacks เพราะนั้นใครที่เล่น BlueStacks สเปคคอมต้องแรง นะครับ ของผมก็สเปคก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับต้องกลางๆอ่ะนะ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะบอสนะครับ ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า แต่ คือตัววิสามันมี skill heal ไง มันก็แต่ cooldown มันนานนะครับ ไม่รู้สู้ได้ป่ะเนี่ย สังเกตถ้าเล่นกับ bot เนี่ย bot มันไม่หลบนะฮะ มันคือมันจะสู้เลย เวลาแบบบอสมันง้างท่าอย่างเงี้ย ถ้าเราเล่นเองเราจะหลบได้ไง นี่ bot มันไม่หลบ มันยืนบวกเลยนะฮะ อันนี้ก็ดู skill ของวิสาแบบบางๆแล้วกันก็ ส่วนใหญ่เป็นการตีหมู่ฮะ เป็นการตีหมู่ แล้วก็มี heal แต่ heal cooldown นานมากนะ สังเกตดู โอเคนะ ผ่านแล้วครับ4ดาวนะฮะ ถ้าเล่นเองอะ5ดาว นี่ ได้รองเท้าสีฟ้ามาครับ ก็ถามว่าได้บ่อยไหม มันก็ได้ไม่บ่อยนะ ไม่ได้ทุกอันหรอก <laughs> นี่คือการ training อันแรกนะฮะ เป็น Elite Dungeon เอาไว้ล่าของดีๆ นะครับ ไว้ล่าของดีๆ อ่ะ collaboration นี้ test ให้ดูไม่ได้ครับ เอาเป็นการลง dungeon กับเพื่อนหรือคนในกิลนะฮะ Under City นะ อ๋อ เดี๋ยวไอ Elite เนี่ยยังไม่จบเลย อ๋อ จบแล้ว จบแล้ว โทษที ผมดูผิดฮะ ไอผมกำลังจะพูดถึงไอ้นี่ ไอตั๋วเขียวๆเนี่ย ถ้าเมื่อกี้ท่านผู้ชมสังเกตเนี่ย ตอนที่เราชนะ Elite Dungeon จะได้ตั๋วมานะครับ ลองเข้าไปดูดิ โอ้เนี่ยเห็นไหมตั๋วเต็มเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปลองดูก่อน อ๋อ ผมจำได้แล้ว คือมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ คือพอเราเข้าไปเนี่ย มันจะมีศัตรูออกมาเรื่อยๆนะครับ เป็นคล้ายๆ survival อ่ะ ให้คิดอย่างนั้นแล้วกัน ให้เราเอาตัวรอดให้ได้ภายใน6นาทีนะครับ เราถึงจะได้ของครบของแบบเยอะๆนะ ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไร จะได้ของหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะนั้นก็แน่นอนแหละตัวละครต้องเก่งอ่ะ ถึงจะอยู่รอดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดฉากเลยแล้วกันเนาะ ดูซิว่าผมจะอยู่ได้นานแค่ไหนเนาะ จบแล้วนะครับ ก็ มันกระตุกด้วยแล้วไม่ได้เล่นเองด้วยก็ไหวแค่นาทีครึ่งเท่านั้นเองนะฮะก็อันนี้เขาจะมีบอกว่าจะกลับเลยไหมหรือจะใช้ตั๋วต่อนะฮะถ้าใช้ตั๋วต่อเนี่ยมันก็จะ โทษทีมันคือไม่เสียตั๋วแต่จะออกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้กดตัวแรกเพราะตั๋วมันได้ง่ายไงให้กดอันแรกเมื่อกี้นะครับพอดีผมกดผิดอยากจะ แค่กดแบบจะลองดูว่ามันคืออะไรมันกลายเป็นเลือกเลย <laughs> สวยไปเอาโอเคนะนี่คือ training นะฮะก็จะมี3อันและที่พูดถึงไปนะ Under City แล้วกันอันสุดท้ายนะที่จะมาลองดูกัน อ่ะได้ของม่วงนะฮะ Under City เดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นไงถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนกับเป็น dungeon อ่ะมันไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าใช่หรือเปล่านะ ก็จะเหมือนกับเป็นหอคอยอะไรเงี้ยนะบุกตะลุยขึ้นไปเรื่อยๆทีละชั้นชั้นชั้นนะครับโอเคก็เดี๋ยวหมูขอตัดฉากไปเลยแล้วกันว่ามันเป็นไงนะ ละแค่ด่าน2ก็ไม่ไหวแล้วครับเพราะว่ามอนจะโหดกว่าปกติหรือด้านนอกมากนะผ่านไปแค่ด่านเดียวนะฮะก็เนี่ยครับจะได้ EXP ได้เงินได้ทอง นะครับก็ประมาณนี้แหละแล้ว fairy เรายังไม่มีด้วยนะมันจะได้ EXP fairy ด้วยต้องเลเวล25ก่อนก็ ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่โออีกนานอ่ะน่าจะใช้เวลาหลายอยู่โอเคก็ไปเกือบจะทุกเมนูแล้วเนาะก็หมดแล้วล่ะมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วต้องเลเวลสูงกว่านี้ถึงจะเปิดระบบนู่นนั่นนี่เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอามาให้ดูพอหอมปากหอมคอก็ประมาณนี้กันละกันนะครับก็ขออนุญาตสรุปเกมนี้เลยก็แล้วกันนะครับก็จะเป็นเกมแนว Action RPG นะก็ ลักษณะของตัวละครทำออกมาได้ค่อนข้างดีเป็นแนวการ์ตูนหมดเลยนะฮะ ก็มีระบบ auto ให้เราด้วยนะครับทั้ง auto battle และ auto quest นะครับก็สำหรับคนที่ไม่มีเวลาก็เล่นได้ นะครับในเกมก็จะมีอาชีพให้เลือกด้วยนะฮะนักดาบนักเวทแล้วก็ assassin นะครับมีระบบ PVP มากมายมีระบบสัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างดีนะครับผมค่อนข้างชอบระบบสัตว์เลี้ยงของเกมนี้นะฮะแล้วก็พลาดไม่ได้พวกระบบการตีบวกอาวุธชุดเกราะมีให้ครบครันแทบจะเป็น MMORPG เลยเนี่ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นโปรดติดตามกันต่อไปนะฮะขอให้โชคดีครับ